สวัสดีครับ วันนี้เกษตรหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการนะครับ เผาถ่านนะครับ ด้วยเตา ด้วยถังสองร้อยลิตรนะครับ ใช้แบบถังครึ่งนะครับ กรรมวิธียังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาตัดฟืนใส่ถังนะครับ เรียงจากเล็กกลางใหญ่นะครับ ขึ้นบนนะครับ ขนาดประมาณสักประมาณสักถังสองร้อยลิตรนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาจุดที่หน้าเตานะครับ จุดไฟอัดใส่เยอะๆเลยครับ อัดใส่ให้เต็มเตานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสองชั่วโมงครับ นี่ครับ ไฟ จะดูดความร้อนเข้าที่ปล่องควัน ออกปล่องควันนะครับ รอประมาณสองชั่วโมงนะครับ ให้ปล่องควันนะครับ กลายเป็นสีดำนะครับ หรือเรียกว่าควันบ้านะครับ เราถึงจะปิด ปากนะครับ โดยการใช้ท่อไม้ไผ่ นะครับ เพื่อจะลองเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ นะครับ ปิดปากปล่อง แล้วพันด้วยผ้านะครับ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง นี่คือ ใช่ มันคือน้ำส้มควันไม้ หลังจากนั้นเราก็อุดรอยรั่วด้วยดินเหนียวนะครับ ไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ไม่มีอากาศเข้า หรือจะรอจนกว่านะครับ ควันที่หน้าปล่องไฟนะครับ กลายเป็นสีฟ้าสีจางๆนะครับ แสดงว่านะครับ ฟืนกลายเป็นถ่านหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดให้เป็นสุญญากาศทั้งหมดนะครับ ปิดรูทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นรอประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ค่อยเปิดปากเตาแล้วเอาถ่านออกนะครับ สวัสดีครับ